ทำไมผมถึงบอกว่าลิลิธโกงและเป็นโนหนึ่งนั่นเองนะครับหลังจากที่ได้ลง tier list ไปเนี่ยอาจจะมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเอ้ยอันนี้เราโต้แย้งกันได้ไม่มีปัญหาเลยนะแต่ทีเนี้ยคลิปนี้เกิดขึ้นเพราะผมจะอธิบายในมุมที่ว่าทำไมผมให้โนหนึ่งโดยให้เพื่อนๆเข้าใจนะตรงนี้ก่อนนะหลักการคิดของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะสมมุติว่าถ้าหากวันนี้ผม อันนี้เป็นโล่เหมือนกันใช่ป่ะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยงูดีกว่าเพราะว่ามันมี warp แค่ warp ก็ดีกว่าแล้วไงดังนั้นเนี่ยมุม warp ก็คือดีกว่าแล้วชัดเจนมากแต่กับบางคนก็คือไม่ฉันต้องการแบบ อยู่ธงเดียวๆอ่ะโอเคถ้างั้นลิลิก็อาจจะดีกว่าหรือมีอีกหนึ่งตัวอย่างก็คือในส่วนของตัว น้องอูตะ บางคนมองว่ามันเป็นวิ่งส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นทั้งโล่และวิ่งในตัวเดียว ผมมองอย่างนั้นนะมองว่าเป็นโล่ก็ได้ ส่วนบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยฉันอยากได้โล่ที่แบบประมาณว่ามันสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีอ่ะเช่นสมมติไอ้เมื่อกี้ที่พูดอ่ะน้องงูหรือลิลิธเนี่ยมันเป็นโล่ที่โล่ 100% เวลาที่ มันต้องมีเนาะบางเกมลงไปแล้วสายวิ่งแม่งไม่ดึงธงอ่ะแม่งเน้นฆ่าอย่างแชงเนี่ยคือไล่ฆ่ากระชิบหายเลยมึงไม่ดึงธงเลยอ่ะ ถ้าเราเล่นอุตะเราก็ยังเป็นวิ่งและก็ไปเป็นโล่ในตัวได้อยู่ดีเห็นไหมเนี่ยบางคนถ้ามองมุมนั้นใช่ครับอุตะดีที่สุด หมายความว่ามันอยู่ที่มุมอ่ะของเพื่อนๆว่าตั้งธงแบบไหนดีที่สุดชัดเจนยังโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะขอกลับมาในส่วนของตัวละครลิลิธกันบ้างว่าอ้าวและในมุมของผมอ่ะผมมองยังไง นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันดีๆนะ เอานับสายวิ่งก่อนสายวิ่งปัจจุบันมี1ล็อบรุจิ2แชง3โรเจอร์ดำหลักๆ3ตัวนี้นะครับหลักๆนะโอเคทีเนี้ยไอ้3ตัวนั้นเนี่ยอย่างผมขอย้อนเอาตัวที่มียังไม่เอาลิลิธแล้วกันนะ ที่เราเจอกันบ่อยๆคือนิกะงูและพ่อเนาะ นิกะเมื่อกี้ตามที่ไล่3ตัวนั้นน่ะมีใครฆ่านิกะได้บ้าง ทุกตัวฆ่าได้หมด ชัดเจนมากยกเว้นแชงอาจจะลำบากหน่อยหรือโรเจอร์ดำบางคนถ้าเล่นเป็นงานแบบที่ผมเล่นอยู่เช่นสมมุติว่าอยู่ในธงของเขา กูวิ่ง skill 2แม่งเลยอยู่ในธงเขานั่นแหละเดี๋ยวมันจะส่วนใหญ่กดหลบและค่อยเคาน์เตอร์ ส่วนใหญ่นะพอมันเคาน์เตอร์นั่นแหละไอจังหวะที่มันยกหินขึ้นมาปล่อยปึ้งโดนเกินครึ่งหลอดเราได้ธงแล้วนะอันเนี้ยโรเจอร์ดำดังนั้นโรเจอร์ดำกับในส่วนของรุจิอ่ะรุจิคือฆ่าได้เลยฆ่านิกะได้เลยเพราะนิกะ damage มันไม่แรงมากพอจนปิด damage จนปิดรุจิได้ยกเว้นว่ามีหมัดวานอนโอเคถ้าหมัดวานอนรุจิอาจตายนะครับก็มีเท่านี้แต่รุจิก็ยังฆ่าได้ ชัดเจนมากยังมีจังหวะฆ่าน้องงูล่ะโอเครุจิตัวเดียวตัวอื่นไม่ต้องพูดแชงเนี่ยก็ฆ่าได้วงเล็บ skill 1ต้องโดนนะถ้าโดนคุณมีสิทธิ์ถ้าโดนคุณมีสิทธิ์นะครับที่เหลือใช้ skill 2ก็ฆ่าได้ละแต่ถ้าไม่โดนตัวใครตัวมันจบนะในส่วนของโรเจอร์ดำไม่ต้องพูดครับเพราะงูทำอะไรมันไม่ได้เลย อันนี้เคลียร์นะอันนี้ผมพูดถึงสายวิ่งก่อนนะโอเคต่อมาก็คือพ่อหลังๆไม่เห็นคนหยิบแล้วเนาะ โรเจอร์ดำโดนแน่นอนเห็นป่ะโรเจอร์ดำคือแทบจะไม่ต้องพูดเลยแชงโอเคพอรับมือกับแชงได้เนาะในส่วนของรุจิโอเคครับอาจจะกึ่ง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 แต่รุจิก็ยังฆ่าได้อยู่ดีถ้าถามผมนะก็ยังฆ่าได้อยู่ดี ดังนั้นเมื่อกี้ที่อธิบายอ่ะสายวิ่งทั้งหมด เมื่อกี้โล่ทุกตัวโดนฆ่าได้หมดเลยเว้ยแต่ทีเนี้ยถ้าเราลองกลับมาในส่วนของตัวละครลิลิธถามว่า3ตัวเมื่อกี้ฆ่าลิลิธได้ไหมวงเล็บว่าเจอ 1-1 นะเพราะมีหลายๆคนมาพิมพ์ประมาณว่าโอ้ยตอนโดนนัวชิบหายตอนโดนนัวตัวไหนแม่งก็ตายป่าวะจริงๆอ่ะไม่ต้องพูดก็ได้ตอนนัวเพราะว่าสมมุติว่าผมยิงกับแชงตรงนี้อยู่ดีๆแชงอีกตัวนึงมันเห็นเราหลบหรือมันเห็นเราโจมตีอยู่แม่ง skill หนึ่งมายังไงมึงก็โดนป่าวะคือตอนนัวไม่ต้องพูด นัวตัวไหนก็ตายน้องงูก็ตายตัวไหนมึงก็ตายมึงไม่ต้องพูดมันตายมันตายหาทุกตัวนั่นแหละแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเรามาคุยว่าแบบ 1-1 เลยอ่ะแบบสมมติผมเล่นแชง กูเจอหน้าลิลิธอ่ะ จะเข้าไปบวกไหม ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่า เฮ้ยอย่างเงี้ยสบายบวกแม่งเลยกูฆ่าได้แน่นอนหมายความว่าตัวละครแชงอ่ะมันฆ่าลิลิธได้เว้ยแต่ที่ผมเล่นแล้วผมไปเจอนะคือตอนเนี้ยตอนนี้นะผมอธิบายอย่างเงี้ยแต่เจอน้อยมากตอนเนี้ยผมเล่นอย่างนี้ ผมเอาแชงลองเล่นดู กูไม่ไหวจริงๆผมลองเองแล้วแต่ว่านั้นไม่ได้อัดจอไว้โอเคป่ะแต่ทีเนี้ยผมลองเปลี่ยนเป็นโรเจอร์เฮ้ยโรเจอร์มีจังหวะฆ่าลิลิธได้ดีกว่าทำไมเพราะตอนที่ลิลิธมันหลบแล้วอะครับหลังจากที่หลบอะมันจะเป็นหลักการเดียวกับนิกะเลยเว้ยเราใช้ skill 2อยู่อะปล่อยปึ้งเดียวอะเลือดแม่งบางตัวอาจจะตายเลยบางตัวอาจจะเหลือ10,000แต่เลือดมันก็เหลือน้อยไงถูกป่ะที่เหลือก็ไม่ตีที่เหลือก็ไม่ตีเพราะแต่จริงๆมันก็ตีได้แหละก็ไม่ได้มีอะไรอะเอาง่ายๆว่า มันยังฆ่าลิลิธได้คือมันยังมีจังหวะฆ่าได้อะแต่วงเล็บนะ skill 2ต้องโดน แต่ถ้าไม่โดนอะโอ้โหมึงไม่ต้องพูดรอ skill มาใหม่แล้วค่อยว่ากันส่วนตัวนะผมเล่นเป็นอย่างนี้นะส่วนอันนี้คือส่วนตัวเลยนะแล้วทีเนี้ยถ้าเรากลับไปในส่วนของพวกหมัดบ้าง โรเจอร์ตัวเนี้ยก็ฆ่าลิลิธได้เอากันตรงๆก่อนฆ่าได้จาบาก็ฆ่าได้แต่เมื่อกี้ผมอธิบายก่อนว่ามันต่างกันตรงไหนทำไมต้องอธิบายสายวิ่งก่อนเพราะสายหมัดฆ่าได้มันดึงธงไม่ได้ แต่สายวิ่งอ่ะฆ่าแล้วมันดึงธงได้ผมเลยต้องอธิบายก่อนไงว่าจริงๆผมอยากให้เน้นที่วิ่งเพราะมันฆ่าเสร็จมันดึงธงได้แค่นั้นเองอ่ะผมอยากจะสรุปให้ฟังนะตรงนี้ดังนั้นน่ะน่าจะเข้าใจกันใช่ไหมว่าสายวิ่งทุกตัวเอาลิลิธแทบไม่ลง เข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ แต่สายหมัดไม่เกี่ยวนะยกตัวอย่างอีกเดี๋ยวมีคนงงเช่น เราเล่นรุจิอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ยกเว้นลิลิธนะ นิกะน้องงูหรืออะไรก็ตามอ่ะรุจิแม่งฆ่าได้หมดใช่ป่ะทีนี้ถ้าเราวนกลับมาใหม่แล้วถ้ารุจิเจอโรเจอร์เขียวอ่ะ อ้าวก็ตายสิวะจะอยู่ทำหาอะไรล่ะใช่ไหมเพราะว่ามันแพ้ตัวละคร burst damage เนี่ยแพ้ตัวละคร burst damage ครับตัวไหนก็ตามที่แบบตีแรงๆตีน้อยๆแต่ฮิตหนักๆแชงเขียวโรเจอร์เขียวโอ้โหโคตรเกลียดเลยเนี่ยเกลียดอย่างลิลิตเกลียดแชงเขียวไหมก็ถือว่าเกลียดนะถือว่าเกลียดเลยแหละโอเคป่ะนั่นแหละหรือว่ามันเกลียดตัวละครที่มันโจมตีทะลุได้อะเอาว่าหลักๆมันเป็นประมาณนั้นผมก็เลยบอกว่าไอเนี่ยมันคือโนหนึ่งสายโล่แต่ในมุมของผมคือเป็นโล่ที่กันสายวิ่งได้ ชัดเจนยังแต่ว่าไอสายหมัดอ่ะโอเคผมก็จะบอกว่าไม่น่าใช่แค่ลิลิตนะ โอเคป่ะคือนิกะโดโรเจอร์ปาดมึงก็ตายป่ะวะโอเคป่ะหรือในส่วนของน้องงูโดโรเจอร์ปาดมึงก็ตายเหมือนกันคือมันตายทั้งหมดอ่ะถ้าเจอแบบ damage มันสุดแล้วอ่ะนะยังไงก็ตายมันไม่เหลือหรอกขนาดแชงเขียวเอาแบบที่เราว่ามันเล่นลำบากเอาว่าแชงเขียวเอาว่าที่โอ้ยชั่วโมงนี้ลำบากมากลองให้มันเก็บ stack เต็มดิ งงป่ะลองให้มันเก็บเต็มดูดิเนี่ย100อ่ะเพื่อนๆลองก่อนลองดู ให้มันปาทีนึงอ่ะ เลือดแม่งเหลือแค่ไหนเหมือนกันเหมือนเลยเป๊ะเลยเนี่ยก็เลยทำอันเนี้ยขึ้นมาบอกว่าทำไมผมถึงบอกว่า ลิลิตมันเก่งเนี่ยคือเหตุผลแล้วมีคนบอกว่าเอานี่ไงอาจจะ trade เอ้ย trade มันเก่งเว้ยแต่ไม่เคยเล่นจริงผมก็จะบอกว่าคลิปที่ลงณตอนนี้มัน แปะไว้ คือเป็นคลิปของคนญี่ปุ่นแล้ว ID แม่ง full ชิบหายดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะคำนวณตัวละครผมจะคำนวณจาก ID ที่ full ซึ่งไม่ใช่ ID ไก่และดูจากตัวละครที่มันเจอเช่นเจอแชงมา 1-1 โอเคแม่งรับมือได้เจอรุจิโอ้สบายเลยเจอรุจิคือสบายกว่าแชงอีกนะโอเคป่ะแต่3ตัวที่เหลือเจอรุจิคือมึงตายห่าเลยอะ ยกเว้น แชงก็โอเคเจอแชง skill 1โอเคครับมันยังมีสิทธิ์ตายถ้าหลบแล้วหรือว่าตอนที่เห็นลิลิโจมตีอะ skill 1สวนเลยเฮ้ยแม่งโดนเห็นป่ะคือแชงมันก็ยังได้ผมไม่ได้บอกว่าแชงมันฆ่าไม่ได้ นะโอเคนะแต่บางคนถ้าเล่นเป็นหน่อยอาจจะเป็นยังไง step มันจะเป็นประมาณนี้ skill 2ก่อนจากนั้นแชงตีมึงตีไปเลยจริงๆปล่อยแม่งตีเลย ในจังหวะที่มันตีอ่ะค่อยตีสวนในจังหวะที่มันไม่ตีคือมันรอเราอ่ะโจมตีมันถึงจะ skill ตอนนั้นน่ะคุณแค่หลบ ชัดเจนยัง คุณแค่หลบตอนที่มันไม่ได้โจมตีหรือแบบอยู่นิ่งๆอ่ะถ้ามันอยู่นิ่งเลยก็ไม่เป็นไรเพราะว่า5วิเดี๋ยว skill เนี้ยมาใหม่และฮาคิมันก็หายอยู่ดีเห็นไหมมันอยู่ที่มันไม่ใช่แบบบางครั้งแบบไปดูคลิปแล้วเราจะเล่นตามนั้น 100% นะเพราะว่าเราสามารถคิดเองได้อีกส่วนหนึ่งด้วยถูกไหมส่วนใหญ่ที่คนเล่นคืออยู่ในธงปุ๊บ skill 2จากนั้น skill ที่1นะครับอันนี้คือไฮไลท์ของมันคือ1ต่อนะไม่ใช่โจมตีธรรมดานะชัดเจนไหมในส่วนของลิลิธนะ skill 2ปุ๊บตามด้วย skill ที่1ยกเว้นเจอแชงถ้าแชงจะไม่ skill 1ก็ได้ จนกว่าแชงจะ skill 1กลับมาก่อนเราค่อย skill 1สวน ชัดเจนนะหรือถ้าแชงดึงธงอยู่โอเคคุณ skill 1ไปเลยแชงดึงธงยังไม่เสร็จหรอกครับตายห่าก่อนหรืออย่างตัวอุตะก็ตายห่าก่อนเหมือนกันหลายตัวเลยที่ผมเห็นอ่ะดังนั้นก็เลยบอกว่าลิลิธเนี่ยมันเก่ง เข้าใจยังเดี๋ยวมีคนบอกอุ้ยมึงนี่อวยตัวใหม่ก็กูพูดพอ ก็มันคือ fact มันคือ fact นะที่พูดอยู่เนี่ยแล้วก็ในส่วนของเดี๋ยวมีเราพูดแต่ลิลิธเอาง่ายๆจาบา ตอนแรกผมบอกเก่งตอนนี้ความเก่งมันลดลงยัง แม่งเก่งกว่า EX ไปละทุกวันนี้แม่งก็ยังเก่งอยู่เลยและไอตัวนี้ก็ฆ่าลิลิธได้ด้วยอะถ้าให้พูดอะคือสายหมัดดีสุดในเกมอะเนี่ยแถมเป็น sup ได้ด้วย ชัดเจนป่ะเนี่ยอ่ะอันเนี้ยจะหาว่าอวยไหม มันเก่งจริงๆอ่ะเก่งเก่งก็คือเก่งใช่ไหมล่ะก็เนี่ยก็คำตอบกันง่ายๆหรือถ้าเราจะมาเล่นน้องอุตะอ่ะผมก็ตอบอย่างเดียวเจอลิลิธอย่าไปบวกแค่นั้นอ่ะเจอตัวอื่นบวกทุกตัวณปัจจุบันนะณปัจจุบันนะแต่ผมก็ย้ำอีกเหมือนเดิมว่ามันเป็น legend ไม่ให้สุ่มเลยอันนี้สูตรผมนะผมไม่ให้สุ่มเลยเก่งเก่งกว่า EX หรือก็ไม่สุ่มอ่ะเพราะว่า legend ยังไงก็เชื่อว่าเดี๋ยววันหนึ่งแม่งก็ drop แล้วพอ drop เสร็จไอตอนที่ buff ส่วนใหญ่จะ buff EX ให้เล่นได้อ่ะเป็นหลักมากกว่าแค่นั้นเองเนี่ยก็เลยเป็นคำตอบในคลิปนี้ทั้งหมดว่าเป็นประมาณนี้ทำไมแล้วเพราะอะไรเนาะสุดท้ายมาอยู่ที่ธงเนาะก็เพื่อนๆมองว่าธงไหนก็ตามที่มองว่าธงนั้นว่าดีแล้วกันแล้วก็เอาไปเล่นโดยอันเนี้ยคำแนะนำคืออันไหนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์คุยกันได้แค่นั้นแหละ